Amata Lift นะครับก็ได้ดำเนินการทำธุรกิจเกี่ยวกับเรื่องลิฟต์บ้านมา เป็นเวลาไม่น้อยกว่าเจ็ดปีนะครับเฉพาะลิฟต์บ้านในส่วนของลิฟต์บ้าน แล้วก็วันนี้ก็อยากจะมาเล่าให้ฟังถึงเรื่องลิฟต์ระบบสกรูนะครับซึ่งเป็นที่ต้องการของตลาด ขยายตลาดเนี่ยมีการขยายตัวอย่างต่อเนื่องนะครับมีอัตราการความต้องการเพิ่มขึ้นทุกปีนะครับเพราะว่าลิฟต์ระบบสกรูเนี่ยมันเป็นลิฟต์ระบบที่ ค่อนข้างจะ simple แล้วก็ใช้งานได้สะดวกสบายติดตั้งได้ง่ายนะครับแล้วก็ติดตั้งได้บ้านทุกแบบ หมายถึงว่าเราการกระทบกระเทือนกับโครงสร้างจะน้อยที่สุดนะครับแล้วก็ติดตั้งได้ทั้งบ้านใหม่บ้านเก่าแล้วก็บ้านที่กำลังก่อสร้างแล้วก็ renovate นะครับ แต่ลิฟต์บ้านระบบสกรูของเรานั้น การผลิตนะครับแล้วก็การ อาร์ แอนด์ ดี และการผลิตของเราอยู่โรงงานที่อิตาลีนะครับโรงงานอยู่ที่ปาร์มาอิตาลีนะครับแล้วเราก็สั่งผลิตและนำเข้าจากอิตาลีทั้งชุดนะครับสำหรับบ้านลูกค้าในแต่ละหลังเราก็ custom ขนาดแล้วก็ custom design ของลิฟต์แต่ละตัวแต่ละตัวนะครับเฉพาะเจาะจงสำหรับลูกค้าในแต่ละท่าน ให้ลูกค้าได้เลือกอย่างชอบสูงที่สุดนะครับแล้วก็เราเรื่องของขนาดและ dimension ก็ให้สอดคล้องและก็ matching สมบูรณ์ที่สุดนะครับและของเราค่อนข้างจะยืนยันได้เลยว่าลิฟต์ของเรานั้น สามารถที่จะ utilize พื้นที่หรือ space ของลูกค้าได้ดีที่สุดเพราะเราขยับ space ได้ทีละห้าเซนนะครับเพิ่มขนาดและลดขนาด ได้ทีละห้าเซนทำให้ความละเอียดในการเลือก flexible ได้สูงมากนะครับสามารถเลือกขนาดได้ถึงร้อยกว่าขนาดนะครับโดยการที่เพิ่มความกว้างครั้งละห้าเซนหรือเพิ่มความยาวของลิฟต์ครั้งละห้าเซนแล้วก็เพิ่ม space ที่ต้องการเพิ่มเพิ่มตามนะครับ ซึ่งตัวนี้ค่อนข้างจะตอบโจทย์ให้กับลูกค้าสำหรับทุกท่านอยู่แล้วถ้ามาที่ Amata Lift ก็รับรองได้เลยว่า จะเลือกลิฟต์ได้ สมบูรณ์ที่สุดถูกใจที่สุดนะครับ ขนาดเหมาะสมที่สุดใช้ Space ที่ลูกค้ามีได้ utilize ได้เต็มที่ที่สุดก็คือ maximum ตาม space ที่มีได้มากที่สุดนะครับ แล้วก็ลิฟต์บ้านระบบสกรูของเราก็ยังมีให้เลือกนะครับ หลายแบบนะครับไม่ว่าจะเป็นแบบที่เป็นเรียกว่า Open Platform นะครับและคือเรื่องของตัวที่เป็นตัวเขาเรียกว่าระบบ Open Platform คือเป็นตัว L สั้นนะครับก็อย่างตัวที่เลื่อนอยู่ข้างหลังเราตัวนี้นะครับโดยตอนนี้อยู่ในโชว์รูมที่ ซี ดี ซี ของของทางเราเองนะครับก็ตัวนี้ก็จะเป็นรุ่นที่ติดตั้งง่ายนะครับแล้วก็ ใช้พื้นที่น้อยนะครับแล้วก็ค่อนข้างจะ เป็นที่ต้องการของตลาดแล้วก็ ทุกบ้านทุกหลังแทบจะทุกหลังเลยติดตั้งตัวนี้ได้แน่นอนนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นรุ่น Domoflex ทู นะครับเป็นรุ่น Domoflex รุ่น ล่าสุดนะครับที่นำเข้าจากโรงงานที่อิตาลีที่ที่เราได้กล่าวถึงไว้ตอนต้นนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นรุ่นที่ราคาเริ่มต้นเป็น basic ที่สุดสำหรับ สอง ชั้นเริ่มต้นก็ไม่ถึง หนึ่ง ล้านบาทนะครับ แล้วก็การติดตั้งก็ค่อนข้าง รวดเร็วใช้เวลาอย่าง สอง ชั้นนี่เราใช้เวลาประมาณเพียง สาม วันเท่านั้นเองนะครับ แล้วก็การการสั่งผลิตก็ใช้เวลาเดินพร้อมกับการส่งขนส่งทางเรือรวมทั้งหมดก็ไม่เกิน ห้า เดือนนะครับ แล้วเราก็ยังมีบริการ ขนส่งทางอากาศด้วย ก็อาจจะใช้เวลารวมทั้งหมดไม่ถึง เก้าสิบ วัน ไม่ถึง สาม เดือนนะครับ ก็อย่างเช่นงานที่เราทำล่าสุดที่ลูกค้าต้องการให้ติดตั้งเร่งด่วน เพราะว่ามีอาการเจ็บที่ขาอย่างมาก ต้องการให้เราติดตั้งเร็วมาก ก็ลูกค้าก็สามารถที่จะเพิ่ม option ในการที่จะให้การขนส่งมาทางอากาศได้นะครับ ก็ใช้เวลาเพียงแค่งานนั้นที่นั้นก็ใช้เวลาหลังจากที่เซ็นสัญญาและลงนามสัญญาเนี่ยใช้เวลาเพียงแค่ไม่ถึง เจ็ดสิบ วัน ทุกอย่างก็พร้อมใช้งานนะครับ ก็เดี๋ยวเราก็จะนำเสนอทำไปถ่ายทำให้ดูนะครับว่าที่ที่ที่งานที่ว่าที่ลูกค้าต้องการเร่งด่วนนั้น ผลงานของเราเป็นยังไงนะครับ ไม่ถึงหกไม่ถึง เก้าสิบ วัน นั่นหมายความว่าเราใช้เวลาติดตั้งประมาณเพียง ห้า วันนะครับ บ้านหลังนั้นเป็นบ้าน สาม ชั้น แล้วก็นำขนส่งพร้อมกับ shipping clearance ทั้งหมดเลยเนี่ย ก็ใช้เวลาประมาณ หกสิบ กว่าวัน รวมทั้งหมดเราใช้เวลา เจ็ดสิบ วัน แต่เรา commit กับลูกค้า เก้าสิบ วันนะครับ ก็ตัวนี้ก็คือเรียกว่ารุ่น Domoflex รุ่น Open Platform เป็นรุ่นที่เป็น basic ที่สุดนะครับ ตัวนี้ ก็ก็ Overhead ข้างบนก็จะ ใช้เพียงน้อยที่สุดก็คือประมาณเพียงแค่สองเมตรสิบห้าเซนเราก็สามารถที่จะติดตั้งได้อย่างเช่นตัวนี้นะครับ ก็ข้างบนก็จะมีระยะจากพื้นชั้นบนถึงฝ้าเนี่ยแค่สองเมตรสิบห้าเซนเราก็สามารถติดตั้งลิฟต์รุ่นนี้ได้ ที่พื้นนะครับลิฟต์พิษตัวนี้ก็จะเป็นเพียงแค่ห้าเซนติเมตรซึ่งก็เป็นลิฟต์ระบบสกรูรุ่น Open Platform ใช้ง่ายระบบ Safety ก็ยังถือว่าเป็น ที่สุดของระบบ Safety แล้วก็คือของเราเป็น อี เอ็น แปดสิบเอ็ดขีดสี่สิบเอ็ด นะครับ ซึ่งตัวนี้ก็ถือว่าเป็นการ comply ตามมาตรฐานของโลกอยู่แล้วนะครับ ก็ตัวนี้ก็คือทุกคนที่จะสั่งซื้อลิฟต์หรือว่า ติดตั้งลิฟต์ก็จะต้องใช้ตัวมาตรฐานตัว European Norm ตัวนี้ก็สบายใจได้ว่าเรื่องของความปลอดภัยเรื่องของคุณภาพเรื่องของความแข็งแรงทนทานนะครับ ได้ proof โดย third party ที่เรียกว่า European Norm นะครับของเราใช้เป็น อี เอ็น แปดสิบเอ็ดขีดสี่สิบเอ็ด รุ่นนี้เป็นรุ่น Domoflex ซึ่งเป็นรุ่นที่ basic พื้นฐานนะครับ ลูกค้าก็จะเลือกซื้อได้ง่ายราคาไม่แพงนะครับ แล้วก็ราคา สมเหตุสมผลนะครับ แล้วก็ใช้งานได้ยาวนานแข็งแรงทนทาน ระบบสกรูที่เราใช้เนี่ยก็จะเป็นเนี่ยครับเป็นระบบสกรูที่แข็งแรงที่สุดในโลกนะครับ ก็คือตัวนี้คือสกรูตัวผู้ ตัวนี้คือสกรูตัวเมียเห็นไหมครับ สกรูตัวเมียทำจากทองแดง บริสุทธิ์ ซึ่งหล่อเป็นทองแดงหล่อนะครับ แต่ตัวนี้ก็เห็นไหมครับว่าการ mark อุปกรณ์ต่างๆเนี่ยจะค่อนข้างจะแม่นยำนะครับ แล้วค่อนข้างจะ เป็นชิ้นงานที่สมบูรณ์แบบและก็แข็งแรงเห็นไหมครับ ตัวนี้ค่อนข้างจะแข็งแรง สกรูนี้ก็คือจะเป็นสกรูที่มีขนาดใหญ่นะครับ สามารถรองรับลิฟต์ที่มีขนาดถึง สี่ร้อยห้าสิบ กิโลนะครับ คือสามารถที่จะรับน้ำหนักได้มารวมกับตัวแพลตฟอร์มด้วย รวมกับน้ำหนักบรรทุกด้วย ประมาณ เก้าร้อยถึงหนึ่งพัน กิโล พร้อมกับความเร็วที่เปลี่ยนไปทาง Dynamic Load แล้วก็มี Safety Factor ซึ่งตัวนี้ค่อนข้างจะแข็งแรงทนทานนะครับ แล้วก็ระบบสกรูของเราก็จะมีการหล่อลื่นนะครับ เรื่องการหล่อลื่นนี้ก็จะเป็นระบบ automatic ในการหล่อลื่น ซึ่งซึ่งการหล่อลื่นมันจะมีอุปกรณ์เพิ่มเติม ซึ่งอยู่ในระบบของตัวตัวแพลตฟอร์ม เมื่อกี้ที่เราพูดไปแล้วก็คือเป็นรุ่นของ Domoflex ทู ก็คือเป็นรุ่น รุ่นทั่วไปนะครับ เป็นรุ่นที่เป็นรุ่นเรียกว่าเป็นรุ่นเริ่มต้นดีกว่า แล้วก็เป็นรุ่นที่ขายดีที่สุด แล้วก็เป็นรุ่นที่ เลือกสรรได้ง่ายที่สุดนะครับ ราคาก็ประหยัดที่สุดนะครับ เริ่มต้นก็ไม่ถึงล้านบาท หนึ่งล้านบาทครับ แล้วก็ต่อมาก็คือจะเป็นรุ่น Icon Lift ซึ่งเครื่องจักรเหมือนกันทุกอย่างเหมือนกัน เครื่องจักรการขับเคลื่อน ตัวปล่องลิฟต์ตัวนี้ก็เป็นระบบเดียวกันเป็นเหมือนกันเป็นอลูมิเนียมสำเร็จรูปแบบนี้เหมือนกันนะครับ แล้วก็การเลือกสีสันจากตัวปล่องลิฟต์ตัวนี้ก็คล้ายกันนะครับ ก็คือ ก็คือการเลือกนะครับวัสดุกล่องวัสดุให้เลือกนะครับ ก็จะมาจากโรงงานเลยที่อิตาลี แล้วก็มีชิ้นงานให้เลือกนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสี สี grey สีกาไฟสี copper ถือว่าเป็นรุ่นอีกรุ่นหนึ่งซึ่งสวยขึ้น อาจจะมีธีมอะไรมากขึ้นจากรุ่น Domoflex ทู นะครับตัวแรก เพราะว่าจะมีการตกแต่งตัวผนังด้านข้างเนี่ยครับ ตัวด้านข้างตัวเนี้ยอย่างเช่นตัวเนี้ยอย่าง Domoflex ทู เนี่ยมันจะเป็นครึ่งครึ่งครึ่งตัวคือความสูงของแพลตฟอร์มเนี่ยอ่าเมตรสิบนะครับรุ่น Icon Lift นะครับแล้วก็ข้างในก็จะเป็นการตกแต่งที่เพิ่มเติมขึ้นมานะครับมีการมีไฟเส้นมีแผงผนังของลิฟต์สูงขึ้นสูงเหนือหัวของผู้โดยสารนะครับแล้วก็แผงข้างหลังก็สามารถที่จะเลือกให้ดู Luxury หรือ Homey ก็จะเป็นกลุ่มงานที่เป็นเรียกว่าเป็น homey มากขึ้น แล้วก็ luxury มากขึ้น แล้วก็มีสไตล์การออกแบบที่ matching กับ กับแต่ละบ้านนะครับที่ที่ต้องการความแตกต่างที่มากขึ้นนะครับ อันนี้ก็จะเป็นรุ่น Icon Lift นะครับรวมลิฟต์พิษและก็เทคนิคอื่นๆเหมือนกันโครงสร้างตัวเดียวกันนะครับ โครงสร้างเป็นอลูมิเนียมนะครับ เป็นตัวนี้เป็นอลูมิเนียม นะครับสำเร็จรูปตัวกระจกนี้ก็เป็นแพ็คมา แล้วก็เอาประกอบอย่างเดียวก็เหมือนกันนะครับ Icon Lift ก็การทำงานก็คล้ายกับ Domoflex เหมือนกันนะครับ ส่วนในเรื่องของ Technical Data นะครับ ก็จะอยู่ในแคตตาล็อกนี้ทั้งหมด แล้วก็เราก็อธิบายเป็น ทางเทคนิค และก็ความเรื่องของความสวยงามทั้งหมดนะครับ แล้วก็เป็น Made in Italy แน่นอนอันนี้ก็คือ Made in Italy นะครับ นำเข้าจากอิตาลีทั้งชุดเหมือนกันครับ ของเราก็คือนำเข้าอิตาลีทุกทุกรุ่นทุกทุกทุกตัวนะครับ มาจากอิตาลีทั้งหมดมีเอกสารนำเข้าที่ถูกต้องนะครับ ผ่าน การ clearance จาก custom หรือศุลกากร ชัดเจนนะครับ Icon Lift นี้ที่บอกว่าเป็นรุ่นที่ดีไซน์พิเศษขึ้นมานี่ก็เป็น อี เอ็น แปดสิบเอ็ด สี่หนึ่ง เหมือนกัน อี เอ็น แปดสิบเอ็ดจุดสี่หนึ่ง หรือ สี่ สี่หนึ่ง ก็คือเป็น European Norm เหมือนกันนะครับ ก็ก็ตัวนี้ก็ลิฟต์ทุกตัวของเราจะผ่านมาตรฐาน อี เอ็น แปดสิบเอ็ด ขีดสี่หนึ่ง หรือจุดสี่หนึ่งนะครับ อีกรุ่นหนึ่งเป็นรุ่นสุดท้ายก็คือถือว่าเป็นรุ่นที่เรียกว่า ตอนนี้กำลังได้รับความนิยมเหมือนกัน เพราะว่าลิฟต์ตัวนี้เป็นลิฟต์ รุ่นนี้เป็นลิฟต์ระบบสกรูเหมือนกันใช้ตัวสกรูขับเคลื่อนเหมือนกันชุดมอเตอร์ชุดขับเคลื่อนรางลิฟต์เหมือนกันทั้งทั้งทั้งเหมือนกับทั้งของ Domoflex แล้วก็ Icon Lift นะครับ แต่ตัว Sim Lift เนี่ยจะมีข้อพิเศษอยู่อันหนึ่งก็คือว่าเป็นระบบ full enclosed หมายความว่าเป็น cabin เป็นลิฟต์แบบมี cabin แล้วก็เป็น full enclosed นะครับ ซึ่งตัวนี้มันจะไปตอบโจทย์กับลูกค้ากลุ่มที่ต้องการให้ลิฟต์เป็นระบบปิด ก็คือเข้าไปอยู่ในลิฟต์แล้วก็มีผนังปิดทุกด้าน มีมีฝ้า มีผนังทั้งทุกด้านปิดหมดนะครับ ส่วนประตูก็จะมีทั้งประตูบานสวิงและ อันนี้มีพิเศษขึ้นกว่านั้นก็คือจะมีทั้งประตูบาน เลื่อนนะครับ เราก็จะมีประตูบานเลื่อนด้วยนี่ครับเป็นประตูบานสวิง ก็ประตูบานสวิงก็จะเป็นประตูเหมือนกับ ทั้ง Domoflex และ Icon Lift นะครับแล้วถ้าเกิดเป็นประตูบานเลื่อนก็ เราก็จะมีนี่ครับวัสดุที่ตกแต่งที่ที่มีให้เลือกนะครับ ก็เช่นกันก็จะมี Luxury มากขึ้น สามารถที่จะได้เลือก feel ของของลิฟต์ได้มากขึ้นกว่ารุ่น Domoflex อันนี้ก็ครับ ส่วนในเรื่องของเนี่ยครับ วัสดุตกแต่งก็มีให้เลือกมากขึ้นนะครับ เพราะว่ามันเป็นลิฟต์แบบมีห้องโดยสาร วัสดุที่มันจะเข้าไปตกแต่งในห้องโดยสารมันก็มีให้เลือกมากขึ้น ถ้าแบบอย่างนี้ก็เรียก Open Platform ก็จะมีวัสดุตกแต่งให้เลือกสวยเท่าที่แบบก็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 สวยมากหลายหลายมีให้เลือกหลายแบบ แต่ก็อาจจะมีเลือกได้น้อยกว่ารุ่นนี้นะครับนะครับ ตอนนี้ก็คือเราสามารถที่คือรุ่นนี้ก็คือมีข้อตอนนี้ก็คือว่า ลูกค้าเท่าที่เราออกตลาดมาเนี่ย ลูกค้าก็ต้องการรุ่นนี้เยอะขึ้นมากเลย เพราะว่ารุ่นนี้มันจะมีประตูบานเลื่อนด้วย มันจะเป็นสามารถที่จะติดตั้งประตูบานเลื่อนอัตโนมัติ ซึ่งเดี๋ยวเราจะโชว์ที่งานสถาปนิกด้วยนะครับลิฟต์ pit ก็จะใช้มากกว่าลิฟต์รุ่นที่เป็น Open Platform เนี่ย อีก ห้า เซนเป็นลิฟต์ pit ก็คือจะเป็น สิบ เซนนะครับเราอาจจะเป็นทำลิฟต์ pit หรืออาจจะเป็นทางลาดขึ้นที่สูงเพียง สิบ เซนก็ได้นะครับบ่อลิฟต์ก็จะเป็นแค่เพียงแค่ สิบ เซนนะครับซึ่งเทียบกับลิฟต์ full cabin อื่นๆ และประตูสไลด์อื่นๆ อันนี้คือลิฟต์ pit คือใช้น้อยที่สุด ถ้าต้องการลิฟต์ ห้องโดยสารเต็มและมีประตูบานเลื่อนอัตโนมัติ รุ่นนี้เป็นรุ่นที่ใช้ลิฟต์ pitch น้อยที่สุดคือ สิบ เซนนะครับ และน้ำหนักบรรทุกก็ได้มากสูงสุดได้ถึง สี่ร้อย กิโลนะครับ ขนาดของลิฟต์ได้กว้างมากที่สุดคือเมตรหนึ่งเมตรสิบเซน ยาวมากที่สุดคือหนึ่งเมตรสี่สิบ ประตูบานเลื่อนเนี่ยสามารถเปิดเลื่อนแล้ว open ได้ถึง เก้าสิบ เซน ก็คือจะตอบโจทย์สำหรับเหมือนเหมือนกับเรามีลิฟต์ใหญ่ เหมือนกับเรามีลิฟต์ passenger อยู่ในบ้านเลย แต่เพียงแต่เป็นระบบสกรูใช้พื้นที่น้อยแล้วก็ compact ลิฟต์ pitch น้อย overhead ใช้น้อยนะครับ รับรองว่าลิฟต์ทุกตัวของเราทั้ง สาม รุ่นเนี่ย overhead จะไม่ชนฝ้าของท่านของบ้านท่านทุกหลังแน่นอน ไม่ว่าจะเป็นบ้านบ้านเดิมหรือบ้านสร้างใหม่ เราก็สามารถติดตั้งได้ เรื่องของการ after sale service ก็วิธีการซ่อมบำรุงก็คล้ายกัน ทีมช่างก็เป็นทีมเดียวกันทั้งหมดทุกรุ่นนะครับ ก็อันนี้ก็ Amata Lift ก็ค่อนข้างจะเชี่ยวชาญเรื่องของลิฟต์บ้านอยู่แล้ว แล้วก็เรื่องของการทำงานเรื่องการตอบสนอง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการสั่งออเดอร์ เช่นเรื่องของเดี๋ยวก็คงจะมีวิดีโออธิบายออกมา อย่างเช่นการ config ขนาดของลิฟต์หรือ config cost ของลิฟต์หรือ config เรื่องของการตกแต่งลิฟต์เนี่ยครับเราก็จะใช้โปรแกรมซึ่งสามารถที่จะเข้าไปในเซิร์ฟเวอร์ของ manufacturer ที่อิตาลีได้เลย แล้วก็สามารถที่จะ key ข้อมูลที่ลูกค้าต้องการเข้าไป และสามารถ generate report ออกมาหรือ quotation ออกมาแล้วระบุสเปค แล้วก็ refer ไปถึงราคาแล้วก็เรา revise ราคาโดยการใช้ข้อมูลใน Database นั้น revise ขึ้นมา อัปเดตราคาลูกค้าต้องการเปลี่ยนแปลง อยากจะปรับเปลี่ยนตรงนี้ อยากจะเอ๊หรือว่าไปดูหน้างานแล้วความสูงเปลี่ยนไป เราก็สามารถที่จะปรับข้อมูลในนี้ได้ แล้วก็ทางอิตาลีก็ดูโปรแกรมของเราได้ เพราะฉะนั้นเวลาการผลิตก็รวดเร็วขึ้น เพราะเราสั่ง enter เซิร์ฟการผลิตปุ๊บเขาก็สามารถที่จะเอาข้อมูลที่เราใส่เข้าไปในเซิร์ฟเวอร์นั้น หรือเข้าไปใน Data นั้น เอาไปดำเนินการสั่ง material แล้วก็ดำเนินการผลิตได้เลย ความผิดพลาดก็จะไม่เกิดนะครับ การผลิตก็จะรวดเร็วขึ้น การนำการส่งการส่งการ packing ของก็จะเร็วขึ้นนะครับ เมื่อเราเซ็นสัญญากับลูกค้า หรือเมื่อลูกค้าสั่งผลิตนะครับ เมื่อโรงงานได้ข้อมูลจากระบบเซิร์ฟเวอร์เพื่อเอาไปผลิต ก็ทุกอย่างก็จะเป็นรายละเอียดเดียวกันทั้งหมดนะครับ ก็เป็นออนไลน์ทั้งหมดครับ โอเคก็วันนี้ก็ขอขอบคุณครับ